คนเยอรมันทำงานอย่างมีระเบียบมากแค่ไหน คุณรู้ไหม เมื่อคุณดูขั้นตอนการสร้างฐานรากบ้านของพวกเขาจบคุณจะเข้าใจ ก่อนอื่นความลึกของหลุมที่พวกเขาขุดต้องเกิน สอง เมตร ปั๊มคอนกรีต จากนั้นช่างก็จะนำเครื่องสูบปูนซีเมนต์นี้มา เทปูนซีเมนต์ผสมลงในหลุม เพื่อให้เต็มและเชื่อมต่อกันทั่วทั้งหลุม อย่างไรก็ตามนี่เป็นเพียงขั้นตอนแรกในการสร้างฐานราก เมื่อมันแข็งตัวเต็มที่แล้ว ให้ทำเครื่องหมายเส้นกลางตามร่องปูนซีเมนต์แต่ละร่องก่อน พร้อมกันนั้นให้วัดระดับความสูงจากรอบๆ วางเหล็กเส้นยาวให้เรียบร้อย จากนั้นทำเครื่องหมายโดยประมาณทุกๆ ยี่สิบ เซนติเมตร แบบนี้จะสามารถใส่วงเหล็กได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ จากนั้นประกอบเป็นโครงสร้างที่ต้องการ และที่จุดตัดแต่ละจุดต้องยึดเหล็กเส้นให้ตั้งตรง เพื่อเตรียมโครงสร้างเสาของบ้าน เมื่อทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถนำแผ่นไม้ที่กว้างประมาณ สามสิบ เซนติเมตรนี้มาใช้ได้ ทำการกั้นกรงเหล็กเส้นทั้งหมดบนพื้น เพื่อให้ได้แบบหล่อที่ต้องการ เมื่อการกั้นทั้งหมดเสร็จสมบูรณ์ ก็สามารถทำงานขั้นตอนถัดไปได้ นั่นก็คือการเทปูนผสมซีเมนต์ เชื่อว่าทุกคนก็พอเข้าใจในขั้นตอนนี้ ดังนั้นจึงต้องรออีกสัก สองถึงสาม วันให้ซีเมนต์แข็งตัวเต็มที่ จากนั้นให้ถอดแบบหล่อชั้นล่างออก และทำการทำเครื่องหมายเส้นขอบใหม่ ต่อไปก็ให้ใส่แบบหล่อบนเสาเข็มชั้นที่สอง ควรต้องระวังว่าที่นี่จะมีการหดตัวบ้าง ผู้เรียบเรียงขอไม่บรรยายรายละเอียดเพิ่มเติม เชื่อว่าคุณที่ฉลาดจะสามารถเข้าใจได้แน่นอน แต่คุณคิดว่านี่จบแล้วเหรอ ที่จริงแล้วการทำงานที่แท้จริงเพิ่งจะเริ่มต้น ก่อนที่จะทำการถมดิน ช่างก็จะติดแผ่นโฟมหนาๆลงบนผนังด้านในเป็นการกั้น จากนั้นก็จะถมดินเข้าไปและอัดให้แน่น ในขณะเดียวกันก็ปิดทับด้วยฟิล์มกันชื้นบนพื้นผิว จากนั้นให้เริ่มวางหินหนาหนึ่งชั้นเพื่อเสริมความมั่นคงให้กับพื้น เมื่อเสร็จแล้วต้องปิดทับด้วยแผ่นโฟมหนาอีกหนึ่งชั้น ในขณะที่ป้องกันความชื้นได้ยังช่วยให้ความอบอุ่นได้อีกด้วย ดังนั้นขั้นตอนถัดไปจะง่ายขึ้นมาก เพียงแค่ต้องติดตั้งโครงตาข่ายเหล็กหนึ่งชั้นให้กับพื้นทั้งหมด เช่นเดียวกันใช้แผ่นไม้ล้อมรอบ สุดท้ายให้รดน้ำให้ชุ่มที่พื้นผิว จึงจะสามารถเทปูนซีเมนต์ได้ ทำการปรับปรุงพื้นให้แข็งแรงเป็นขั้นตอนสุดท้าย จนถึงตอนนี้การสร้างฐานรากของบ้านสีแดงที่แข็งแกร่งก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว ไม่ทราบว่าทุกคนคิดว่าคุณภาพของฐานรากที่สร้างขึ้นแบบนี้เป็นอย่างไร ลองเดาดูว่าเขาสามารถสร้างอาคารได้กี่ชั้น ยินดีต้อนรับให้แสดงความคิดเห็นและฝากข้อความ